สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับวันนี้ผมจะพาไปดู สงครามทุ่นระเบิดนะครับการทำสงครามนี้ก็จะทำทุกวิธีทางได้รับชัยชนะ ไม่ว่าฝ่ายข้าศึกหรือว่าฝ่ายเรานะครับซึ่งในการรบไม่ใช่ว่าจะยิงกันอย่างเดียวนะครับในพื้นที่ การสู้รบเนี่ย นอกจาก การวางกำลังซุ่มโจมตีด้วยอาวุธนานาชนิดของแต่ละฝ่ายแล้ว ก็ยังมีการทำ ดักระเบิดทุ่นระเบิดนะครับเนิน642ช่องพระไล อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษช่วงที่ผมขึ้นไปรบกับทหารเวียดนามปี 2527 เนี่ย ผมก็เพิ่งจะเห็น กับระเบิดทุ่นระเบิดมากมายที่สุดก็ตรงนี้แหละครับเพราะว่า มองไปตรงไหนตรงไหนตามต้นไม้ตามพื้นดินที่เราจะเดินผ่านไปสังเกตให้ดีจะมีแต่กับระเบิดทุ่นระเบิดทั้งนั้นเลยมีทั้งแบบ PMN ของโซเวียตเป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่เราเรียกว่าปินโตนั่นแหละไอ้ชนิดนี้จะรุนแรงมาก ถ้าใครไปเหยียบเข้ามันครับมันก็จะระเบิดตู้มมันก็จะขาขาดถึงหัวเข่าเลยนะครับตัวนี้ส่วนของจีนแดงก็มีนะครับของจีนเนี่ยที่เราไปเจอก็เป็นพวกคล้ายๆตลับแป้งนะครับเป็นสีเขียวๆ อันนี้ก็อานุภาพก็จะน้อยลงไป ของไทยที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ของอเมริกันนะครับจะเป็นลูกเล็กๆเหมือนตลับกวนอิมเนี่ยเขาเรียกว่า M14A1 หรือว่า M สตอนะครับ อันนี้คือ กับระเบิดทุ่นระเบิดชนิดที่ไม่ร้ายแรงนักส่วนที่ร้ายแรงกว่านั้นก็ เป็นแบบกบกระโดดไม่ว่าจะเป็นฝักข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็น M16A1 ของไทยส่วนฝักข้าวโพดเนี่ยเป็นของโซเวียตนะครับสีน้ำตาล สีเขียวอย่างเงี้ยครับมีหมดกบกระโดดนี่ถือว่าร้ายแรงมากนะครับเพราะว่ารัศมีการทำการสังหารนี่มันจะไกลเพราะว่าระเบิดกบกระโดดนี่เวลาเราไปเตะสายปุ๊บมันก็จะกระโดดขึ้นมาเรียกว่าหมอบอยู่นี้ก็ไม่เหลือแล้วครับโดนเต็มๆแน่ๆซึ่งการทำสงครามในแต่ละครั้งก็จะมีเทคนิคการดักระเบิดทุ่นระเบิดใน การดักระเบิดเป็นสนามทุ่นนี้ผมเพิ่งเคยเห็นที่เนิน642ช่องพระบาลัยนี่แหละ หลังจากที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ที่ผมสังกัดอยู่นะครับตอนนั้นก็นำโดย จ่าสิบเอกประพันธ์ธนพัฒน์ก็นำพวกเราขึ้นยึดเนินตามคำสั่งของ พลตรีอิสรพงษ์หนุนภักดีผบ.พลร.6 ซึ่งก่อนที่พวกเราจะไปก็มีการรบกันอย่างสนั่นหวั่นไหว มานานแล้วนะครับเพราะว่าทั้งกองทัพภาคที่2เนี่ย ส่งหน่วยต่างๆเข้าไป พยายามที่จะ โจมตีกับทหารเวียดนามแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จในแต่ละวันนะครับเราก็จะถูกทหารเวียดนามเนี่ยยิงปืนใหญ่มาจากฝั่งกัมพูชาฝั่งเขมรเนี่ยตื่นเต้นดีนะครับแต่ก็ไม่ถูกพวกเราหรอกเพราะว่าทหารพรานค่ายปักธงชัยกองร้อยผมนี่ที่ขึ้นไปยึดเนินก็อาศัยหลบอยู่ตรงหน้าผาลูกปืนก็จะตกด้านซ้ายบ้างตกด้านขวาบ้างแล้วก็ข้ามหัวไปพวกเราก็ยึดหลังจากที่ยึดเนิน642ได้ ในแต่ละวันเราก็จัดกำลังออกซุ่มโจมตี ออก กวาดล้างออก ลาดตระเวนไปดูเนิน642ตรงที่เรายึดได้นะครับแต่ว่าตอนที่เรายึดได้เราไม่สามารถที่จะยึดอยู่ตรงเนิน642ได้เรามาหลบอยู่ตรงหน้าผา ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่าทำไมระเบิดมันมากมายขนาดนี้ ตอนที่เราขึ้นยึดเราก็กู้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ พอวันหลังมาเราออกลาดตระเวนไปตามเส้นทางเล็กๆที่จะขึ้นสู่เนินฐานของ ทหารเวียดนามที่อยู่นะตอนนั้นพวกเราก็เดินผ่านไปลึกไกลเหมือนกันนะครับปรากฏว่าพวกเราเข้าไปอยู่ในท่ามกลาง สนามทุ่นระเบิดที่เขาดักสลับฟันปลาเนี่ยเป็นร้อยกว่าลูกเลยนะครับ แต่โชคดีมันไม่เป็นแบบกบกระโดดไม่เป็นแบบสายสะดุดนะครับมันเป็นระเบิดแบบ PMN เป็นแบบหมอนลมที่กดลงไป ใช้ระบบเหยียบลงไป แต่มันก็มีอานุภาพที่รุนแรงนะครับระเบิดชนิดนี้เป็นของโซเวียต ซึ่งเวียดนามขึ้นมาดักไว้พอ เห็นผิดสังเกตแล้วก็หยุดปุ๊บก็นั่งลงแล้วก็เขี่ยดินเขี่ยดินปรากฏว่าเป็นร่องรอยการขุดทุกคนก็ได้รับการเรียนมาทุกคนก็ผ่าน สิ่งเหตุการณ์ต่างๆแบบนี้มานานนะครับมามากหลายสมรภูมิก็รู้นะครับ จ่าจองทหารพรานเล็กก็ทำการกู้ทุกคนก็กู้แล้วครับผมก็กู้ซึ่งผู้กองประพันธ์ธนพัฒน์วันนั้นก็ออกไปกับพวกเราด้วยนะครับ เราก็กู้มากองกันเต็มเลย ผู้กองประพันธ์นี่ก็จัดการเก็บกู้ พวกเราอีกส่วนหนึ่งก็วางกำลังคุ้มกัน เพราะว่ากลัวเวียดนามมันจะมาตีตลบพวกเราขณะที่พวกเรากำกู้ระเบิดนะครับเพราะว่าทหารเวียดนามนี่ในทุกครั้ง ส่วนมากเขาจะซุ่มโจมตีเราเขาจะวางกับระเบิดอย่างนี้แล้วก็จะอยู่ห่างไม่ไกลเท่าไหร่นักแต่วันนั้นโชคดีมากนะครับพวกเรา ประกันกู้ระเบิด ได้หมดเลยไม่มีใครไปเหยียบระเบิดทั้งที่โอ้โหคิดย้อนไปแล้วก็ขนหัวลุกเลยนะครับเสียวมากเลย เพราะพวกเราเดิน ไปอยู่ตรงกลางสนามทุ่นระเบิดเลยนะ ตรงไหนตรงไหนก็มีแต่ระเบิดเต็มไปหมดแต่พวกเราไม่มีใครเหยียบระเบิดเลย อันนี้ถือว่าพวกเราดวงดีดวงแข็งมากๆทำให้พวกเราได้รอดตายมานะครับ กู้ระเบิดวันนั้นได้เกือบ200ลูกใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็พากันกลับมาที่ฐานแล้วก็ส่งให้หน่วยเหนือเราซึ่งแม้ว่าเนินนี้เราจะยึดได้แล้ว แต่ทหารเวียดนามเขาก็ยังส่งกำลังขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับก็มีอยู่เหมือนกันนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พวกเราแอบเข้าไปแล้วก็ไปเห็นระเบิดอย่างเงี้ยแต่มันไม่มากเท่าไหร่มี 5-6 ลูกพวกเราก็กู้จากตรงนี้ย้อนกลับไปอีกประมาณสัก 20-30 เมตรไปวางกับระเบิดไว้ตรงนั้นพอมาเขาขึ้นมาเขาก็จะเหยียบระเบิดของตัวเองแต่พวกเราเป็นคนที่เอาไปดักนะครับซึ่งก็ได้ผลนะครับเทคนิคการสังหารข้าศึกเราก็เหมือนกัน ในฐานของเราเนี่ยเวลาเราตั้งฐานเวลาเรารบกับ เวียดนามเนี่ย มันก็จะมีนะครับเวียดนามก็จะส่งดักกงเข้ามา เราตั้งฐานอยู่คือเราจะดักระเบิดเคโมไว้รอบๆรอบๆฐานแล้วก็ลากสายเข้ามา ลากสายเข้ามาตรงป้อมที่เราเข้าเวร ไอ้เวียดนามนี่มันก็จะมีเทคนิคให้เราฆ่าตัวเราเองอย่างเงี้ย มันก็ จะส่งดักกงเข้ามา มาเจอไอ้ระเบิดเคโมระเบิดเคโมนี้เราจะดักหันหน้าไปทางเขานะครับพอเรากดระเบิดปุ๊บ ระเบิดเคโม700ลูกเนี่ยกดเครื่องมันจะพุ่งไปข้างหน้าเป็นรูปครึ่งพัดยาว150เมตรรัศมีความกว้างเนี่ย50เมตรเขาก็จะคลานเข้ามาพอเห็นระเบิดเคโมของเราอยู่เขาก็จะกลับหัว ถ้าเรา กดระเบิดตุ้มระเบิด สะเก็ดระเบิดพวกนั้นก็จะพุ่งใส่พวกเราเองในฐานนะครับอันนี้คือเทคนิคของเขานะครับซึ่ง มาหลอกพวกเรานะครับเขาก็จะเข้ามาใกล้ๆฐานก็จะส่องไฟก็จะยิงปืนหลอกเรามันก็จะทำแวบๆทำให้พวกเราบางคนที่เข้าเวร เห็นว่าข้าศึกแน่แล้วก็กดเคโมก่อนที่เราจะยิงถล่มเราจะต้องกดเคโมเพื่อทำลายเผื่อมันมาจำนวนมากมันก็จะได้ ถูกทำลายไปหมดอย่างเงี้ย พอกดตุ้มปุ๊บสะเก็ดระเบิดเคโมที่เราดักอยู่แทนที่มันจะพุ่งไปใส่ทหารเวียดนาม เวียดนามมันกลับมาหน้ามาทางเราแล้วมันก็จะพุ่งใส่พวกเรา พวกเราก็จะได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตกันอันนี้คือยุทธวิธี ของการทำสงครามทุ่นระเบิด ที่ ผมและก็เพื่อนๆนักรบ ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยได้เจอมานะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายในสนามรบ ก็ โปรดติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ